힘을 내봐봐 소리를 질러봐
다 같이 모두 외쳐봐 힘차게 모두 웃어봐 다 같이
HowToUse.
HowToUse.
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ HowToUse คุณใช้อย่างไรค่ะ
전에 알던 내가 아니야 brand new style 새로워진 나와 함께 one more round Dance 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 here we come this down 오빠 오빠 I'll be down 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 Hey 오빠 나 좀 봐 나를 좀 바라봐 처음이야 이런 내 말투 하, 머리도 하고 화장도 했는데 왜 너만 너만 모르니 두근두근 가슴이 떨려와요 자꾸 자꾸 상상만 하는 걸요 어떻게 하나 그땐 어떤 내가
ในชีวิตคนเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องใช้ลิฟต์ร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงาน ห้างสรรพสินค้า อาคารเรียน หรือที่พักอาศัย บ่อยครั้งที่เราจะต้องใช้ลิฟต์ร่วมกัน มาดูกันว่าคนส่วนใหญ่ในสังคมปัจจุบันใช้ลิฟต์กันอย่างไรค่ะ
พี่คิดว่าพี่มีมารยาทในการใช้ลิฟต์มากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ถ้าเป็นพี่นะครับก็ พี่ก็มีมารยาทนะต่อ แถวเข้าลิฟต์
คงจะมีมารยาทเพราะอยู่คนเดียวนะแต่ถ้าเป็นกลุ่มก็
จะคุยเสียงดังเหมือนกันนิดนึง
ก็มีบ้าง
พอมีครับ
คิดว่ามีนะ มี
ก็ปกติก็ไม่ค่อยได้ขึ้นลิฟต์อะครับ ถ้าเกิดว่าเกิน3ชั้นค่อยขึ้นครับ
ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือถ้าจะขึ้นลิฟต์ก็คือ2ชั้นหรือ3ชั้นขึ้นไป
ก็มีอยู่ครับ
มีมากเลยครับผม เวลาผมขึ้นลิฟต์นะครับ ผมจะกดให้ผู้อื่นตลอดครับผม
ก็ทุกๆครั้งนะฮะที่เวลาจะขึ้นลิฟต์เนี่ยก็จะต้องต่อแถวเป็นมารยาทของสังคมไทยที่จะต้องมีกันในการขึ้นลิฟต์ครับ
มีครับ มีเยอะมาก
อ๋อคิดว่ามีมารยาทในลิฟต์ครับก็ไม่ส่งเสียงดังแล้วก็เข้าไปก็เรียบร้อยสงบเสงี่ยมไว้
เคยเจอเหตุการณ์อะไรแย่ๆในลิฟต์แบบประสบการณ์แย่ๆแบบว่าโอ้โหทำมาได้ยังไงเนี่ยอะไรอย่างงี้บ้าง
เออ ก็มีเพื่อนอะ ตดในลิฟต์บ้างก็มีผู้หญิงชอบส่องกระจก แล้วก็บางคนก็ดึงกางเกงในในลิฟต์อะ
คือคุยกันเสียงดังอะครับ มันไม่ใช่แค่กลุ่มเรากลุ่มเดียว มันมีคนอื่นด้วย ก็ อยากจะให้เคารพสิทธิคนอื่นด้วยครับ
ก็เคยเจอคน เอาไฟฉายที่เป็นรูปโป๊ส่องหน้าลิฟต์มันก็เห็นหมดเลย
เคยเจอครับผมกลิ่นตัวแรงครับ
โอ้อันนี้ถือว่าร้ายแรง ก็
จักรแล้นี่เปียกเลย
คงเป็นการกดลิฟต์เล่นทุกชั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีคนมาแทรกมาแซงอะไรเงี้ยประมาณ แล้วพอเข้าไปก็ มีการแบบพูดคุยที่เสียงดังรบกวนคนอื่น เพราะว่าในลิฟต์เราไม่ควรจะแบบสนทนากันใช่ป่ะแบบวัยรุ่นอย่างเงี้ยเข้าไปก็แบบเจียวจ้าวมากเออ
คิดว่ามีเรื่องแบบเรื่องตดในลิฟต์อะครับแบบทรมานนะครับมันเหม็นรับไม่ค่อยได้ครับ
ขอสามคำสำหรับมารยาทอันนั้นครับ
อย่าเปิดลิฟต์ค้าง
เกิน
ตดเหม็นจัง
อย่าแพ้ฟัน
ลิฟต์ออยปะ
เกรงใจคนครับ
เกรงใจหน่อย
อย่าแซงกู
โอเค
อ้วนลิฟต์ร้อง
เรามาดูตัวอย่างสถานการณ์ที่ไม่ดีกันเถอะค่ะ
รอฉันด้วย นี่นะคะก็คือมารยาทในการใช้ลิฟต์ที่ไม่ดีอย่างหนึ่งอย่าทำตามนะคะ รู้ไหมคะว่าการแต่งหน้าในลิฟต์เนี่ยเป็นมารยาทที่ไม่ดีอย่างหนึ่ง เช่นน้องคนนี้เป็นต้น ถ้าอยากสวยให้ทำมาจากที่บ้านของพี่ค่ะ อย่าทำอีกนะคะ
โอ้ย
พึมพำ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 รู้ไหมครับว่าการร้องเพลงในลิฟต์เนี่ยเป็นมารยาทที่ไม่ดีอย่างหนึ่ง ถ้าอยากจะร้องเชิญที่ห้องคาราโอเกะค่ะ
หิวข้าวจัง
เฮ้ยไม่นางฟ้าว่ะเฮ้ยแต่ผมมันลิฟต์ได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยมาม่ามาม่ากินสักหน่อยดิ โอ้ยขาต้มเลยเอาไป อูมามิ รู้ไหมเนี่ยว่ากินมาม่าในลิฟต์เนี่ยนอกจากจะกินรบกวนชาวบ้านแล้วเนี่ย ยังเสียมารยาทอีกนะอย่าทำนะเฮ้ย กลับหลุมก่อนกลับหลุมก่อนเป็นนางฟ้าแต่ลงหลุมบ๊ายบาย
เฮ้ย กด
ทุกชั้นเลยเหรอ
โอ้โหมันกดลิฟต์ขนาดนี้ปุ่มติดออกมาแล้วเนี่ยรู้ไหมเนี่ยว่าการกดลิฟต์หนึ่งครั้งเท่ากับเสียตังค์ไปทั้งหมด7 บาทเท่ากับไฟ500 ดวง ฉะนั้นการกดลิฟต์หลายๆครั้งนะเป็นมารยาทที่ไม่ดีอย่างหนึ่งอย่าทำตามกันนะจ๊ะ
แฮ่ตัวอย่างที่ไม่ดีก็ผ่านไปแล้ว มาดูตัวอย่างดีๆกันเถอะ
เออเออนี่อยู่ข้างล่างแล้ว เออ เดี๋ยวกำลังขึ้นไปแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวขึ้นลิฟต์ก่อน แค่นี้นะ โอเค บาย
รอด้วย ขอบคุณค่ะ ให้กูทำอะไร
เพื่อนๆ เคยเจอเหตุการณ์มารยาทไม่ดีในการใช้ลิฟต์บ้างไหมคะ ส่วนตัวดิฉันเจอบ่อย ไม่ว่าจะเป็นอาคารเรียน ห้างสรรพสินค้า หรือแม้กระทั่งคอนโดที่พักอาศัย พวกเราจึงได้จัดทำสารคดีตอนมารยาทในการใช้ลิฟต์ขึ้นมา เพื่อแสดงให้เห็นถึงมารยาทในการใช้ลิฟต์ในสังคมไทยปัจจุบัน ซึ่งพวกเราเองก็ไม่สามารถจะไปตักเตือน หรือแนะนำให้กับบุคคลเหล่านั้นได้ตรงๆ ดังนั้นพวกเราหวังว่าสิ่งที่พวกเรานำเสนอมานี้ จะสามารถสร้างจิตสำนึกในเรื่องของมารยาทในการใช้ลิฟต์ให้กับทุกคนได้มากขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ
Ayo, GG! Yeah. 시작해볼까? 어머, 얘 좀 봐라. 얘 무슨 일이 있었길래 머리 잘랐대. 어머, 또 얘 좀 보라고. 머리부터 발끝까지 스타일이 바뀌었어. 왜 그랬대? 궁금해 죽겠네. 왜 그랬대? 말해봐봐 좀. Hey, let me introduce myself. Here comes trouble. 따라해. Oh, oh, eh, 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 oh, eh, oh. 너 잘났어 정말. 지금 뭔데 웃겨.
เบื้องหลังการถ่ายทำเต้นด้วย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  เล่นเล่นถ่ายเล่นเล่นเฉยๆ
นี่นะคะคือมารยาท
สี่
อีนนท์ เป็นนางฟ้าดูผมว่าเอาได้กินจังเลย ไม่หน่อย
나 혹시 몰라 경고하는데 잘 들어. 지금 위험해. So dangerous. 자꾸 나를 자극하지 마. 나도 날 몰라. 숨이 자꾸 멎는다. 네가 날 향해 걸어온다. 나를 보며 웃는다. 너도 내게 끌리는지 눈앞이 다 깜깜해. 네가 뚫어져라 쳐다볼 때 귓가에 가까워진 숨소리 날 미치게 만드는 너인걸. 아무도 널 못 보게 품에 감추고 싶어. 우리는 시선들.